ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่ตอนนี้นะคะกำลังนะคะประสบปัญหานะคะเกี่ยวกับเรื่องเงินอยู่นะคะ นั่นเป็นเพราะว่าคุณนะคะไม่รู้จักที่จะบริหารเงินนะคะ คุณนะคะใช้เงินเกินตัวคุณนะคะ ปล่อยให้นะคะคุณใช้เงินตามอำเภอใจนะคะ นึกอยากจะใช้อะไรก็ใช้นะคะ จนทำให้วันนี้คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่กำลังถังแตกอยู่ก็ได้ การที่คุณถังแตกนะคะ มันก็มาจากการที่คุณใช้เงินเกินตัว ใช้เงินในสิ่งที่ไม่จำเป็น ใช้เงินมากกว่ารายได้ที่คุณรับเข้ามา แต่ถ้าคุณรู้แล้วว่าวันนี้คุณนะคะ อยากจะเปลี่ยนตัวเองใหม่ อยากจะมั่งคั่งร่ำรวย อยากจะมีชีวิตทางด้านการเงินที่ดีมากๆนะคะ คุณต้องรู้จักบริหารเงินก่อน และนำเงินของคุณนะคะ ไปต่อยอดนะคะ จึงจะทำให้คุณนะคะสำเร็จและก็มีความมั่งคั่งขึ้นนะคะ สิ่งที่คุณต้องทำนะคะ ก็คือให้คุณนะคะ รู้จักแบ่งเงินแบบซิกจา บางคนอาจจะคิดว่าก็เงินฉันมีอยู่แค่นี้จะให้ฉันไปแบ่งเงินใช้อีกเหรอ แค่นี้เงินหนี้ฉันก็เยอะอยู่แล้ว แค่นี้ฉันก็มีหนี้บานอยู่แล้ว แล้วจะเอาเงินที่ไหนมาแบ่ง แล้วจะเอาเงินที่ไหนมาเก็บออมนะคะ คุณรู้ไหมว่า ห้าบาท สิบ บาท หรือ ร้อยบาทนะคะ คุณก็สามารถแบ่งเงินแบบซิกจาได้ ถ้าใครไม่รู้นะคะว่าซิกแบ่งเงินแบบซิกจาเป็นยังไงนะคะ ก็ให้ไป search ใน YouTube ก็ได้นะคะ ของโรเบิร์ตฮิโรซากินะคะ พูดเอาไว้ดีมากๆนะคะ ถ้าคุณรู้จักแบ่งเงินแบบนี้แล้ว มันจะทำให้คุณนะคะ พองฟูอิ่มนะคะ เต็มอิ่มในหัวใจนะคะว่า เอ้ย ฉันเห็นเงินของฉันอ่ะ มันงอกเงย มันเพิ่มพูนขึ้นมา ตอนแรกๆมันก็อาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ถ้าคุณเป็นกิจทำเป็นกิจวัตร ทำเป็นนิสัยนะคะ มันจะทำให้นะคะ คุณมีนิสัยใหม่ในการออม แล้วคุณจะเห็นความแตกต่างเลยว่า อุ้ย ทำไมเงินฉันมันงอกเงย มันเพิ่มขึ้นแบบนี้นะคะ การแบ่งเงินแบบซิกจาก็แบ่งเงินเป็นหกนะคะ เป็นหกอย่าง เป็นหกด้าน เป็นหกนะคะ เป็นหกกองนะคะ แต่มีอะไรบ้างนะคะ ก็ให้คุณไป search เอานะคะ คุณต้องรู้จักบริหารเงิน บริหารเวลาของคุณด้วยนะคะ การบริหารเงินนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือการนำเงินของคุณไปต่อยอดธุรกิจ ไปต่อเงินนั่นเอง เช่นวันนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ คุณซื้อของมาใช่ไหม คุณอาจจะขายดีแล้วคุณขายของหมด แต่คุณนำเงินที่คุณขายหมดน่ะ เอ้ยนำเงินที่คุณขายสินค้าได้หมดเนี่ยมาใช้จ่ายจนหมด แล้วต่อไปคุณก็ไม่มีเงินไปลงทุน คุณก็ต้องไปหยิบยืมใช่ไหม แต่ถ้าวันนี้คุณขายของได้หมดแล้วคุณนำกำไรนะคะ ส่วนหนึ่งนะคะ ไปซื้อของมาเพิ่ม มันก็จะทำให้คุณนะคะ มีเงินหรือว่าเขาเรียกว่าการต่อยอดธุรกิจการต่อเงินนั่นเอง ทุนของคุณก็เก็บเอาไว้ ส่วนกำไรคุณก็นำนะคะ ไปซื้อของหรือซื้อสินค้ามาขายต่อนะคะ เนี่ยเขาเรียกว่าการต่อเงินการบริหารเงิน เมื่อคุณทำแบบนี้บ่อยๆ เมื่อคุณทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ มันจะทำทำให้เงินของคุณงอกเงย เพิ่มพูนมากขึ้นมากขึ้น อันนี้แหละเขาเรียกว่าการบริหารเงิน มันจะทำให้คุณมั่งคั่ง มันจะทำให้คุณนะคะ มีเงินนะคะ แบบที่คุณนะคะอยากจะใช้จ่ายนะคะ มันจะทำให้เงินของคุณงอกเงยเพิ่มพูนนะคะ อันนี้แหละเขาเรียกว่าการบริหารเงินเป็นนะคะ นี่แหละเอานำคลิปดีๆนะคะ มาฝากนำประโยชน์ดีๆของการออมเงินนะคะ แบบซิกจามาฝากหรือการต่อเงินการเป็นนักบริหารเงินของคุณ คุณอยากเป็นนักบริหารเงินคุณก็ต้องนะคะ เรียนรู้นะคะว่าเขาทำกันยังไงรู้จักต่อยอดนะคะ ไม่ใช่ได้มาเท่าไหร่ใช้ออกไปจนหมด ไม่ใช่หามาได้เท่าไหร่ก็จ่ายออกไปจนหมด ไม่รู้จักต่อยอดไม่รู้จักนะคะ เอาเงินไปต่อเงินนะคะ ฝากไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ